สวัสดี คุณกุมแม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ อี พี เจ็ดสิบเก้า ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ คุณกุมที่เกิด ยี่สิบ มกราคมถึง สิบแปด กุมภาเรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมในช่วงลูปครึ่งหลังของสิงหา หกสี่ กันดีกว่าว่า พลังงานคุณกุมจะเป็นไงบ้างนะสำหรับคุณกุมที่มีคนคุยดูดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะ ใบแรกจะเป็นตัวแทนของคุณกุมนะคะ ใบแรก The Magician คุณกุมกำลังใช้ความฉลาดกับ relationship ในครั้งนี้ หรือพยายามใช้สติปัญญาให้มากที่สุดนะคะ สองถ้วย มีการกลับมาของพลังงานเก่าๆ หรือมีการเข้ามาของใครบางคน Death น่าจะเป็นคนเก่าๆมากกว่า คนที่คุณกุมเคยไม่คุย เคยหยุดคุยไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ Queen of Wands เจอกันด้วยงานนะคะ หรือด้วยการเรียนก็ได้นะคะ Page of Pentacles คนที่มีพลังงานของความเป็นเด็ก หรือมีเด็กเข้ามานะ จากงานนะคะ เด็กกว่าก็ได้ หรือพลังงานของความเป็นเด็กก็ได้ แล้วก็คุณกุมเนี่ยอาจจะเป็นหัวหน้าเขาเป็นรุ่นพี่เขานะคะทำให้เกิดความประทับใจที่เขามีให้เรานะคะ ก็ได้นะ King of Pentacles เช็คต่อ ในคุณกุมบางคนอาจจะ มีการมาของใครบางคนที่ทำให้คุณกุมเนี่ย ต้องกลับมานั่งคิดแบบเครียด เพราะว่าการมาของคนคนนี้เป็นคนเก่าๆที่คุณกุมอาจจะเคยคุยเคยคบ แต่เวลาที่มาแล้วคุณกุมอาจจะมีใครบางคนที่คุยอยู่แล้วตอนนี้ก็ได้นะคะ หรือหรือคุณกุมอ่ะคุยกับใครบางคนอยู่ คบใครบางคนอยู่ แล้วมีคนเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ก็ได้หมดนะคะ หรือคุณกุมตกไปเป็นมือที่สามแล้วไปแทรกใน relationship คนอื่น อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ The Star คุณมีห้าถ้วย คุณมี The Star แสดงว่าออกมาแล้วเบาสบายนะคะ จากคนที่มีพลังงานของความไม่ชัดเจน The Sun ดีขึ้นนะ คุณกุมนะ เพราะนั้นแสดงว่าถ้าในกรณีที่คนที่ใช่ต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะคะ The World มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายาม และจะต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะคะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีกุมต่อ Six of Arrows ใบนี้พลังงานเหมือนหกดาบ คุณหันหลังให้กับ relationship ที่ไม่ชัดเจน มากกว่าสองคนในความสัมพันธ์ Innocence คุณเพิ่งมารู้ว่าเขาไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวนะคะ เป็นความเจ็บปวดประมาณหนึ่ง เพราะว่าคุณกุมค่อนข้างที่จะมีใจให้เขาอยู่ประมาณหนึ่งแหละนะคะ ดูออกเนาะ เอาล่ะ ขยายพลังงานต่อว่าคุณกุมควรทำยังไงกับคนคนนี้ดีนะคะ Five of Coins คุณกุมหันหลังให้เขาอะถ้าในกรณีที่คุณกับเขาเนี่ยแต่งงานกันแล้วเป็นครอบครัวกันแล้ว คือครอบครัวมันแตกแยกเลยอะนะ เป็น single mom single dad เลยนะคะ นี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีกุมนะ ขยายพลังงานต่อ ขอบคุณ เก้าพันแปดร้อย คนที่ติดตามในเพจแม่มดซาร่า ขอบคุณ เก้าหมื่น subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่านะคะ แล้วก็ขอบคุณรีวิวดีๆ งดงามพระรามแปดมากเลยนะ ใน อี พี เจ็ดสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ จักรวาลบอกว่าอะไร Chemistry คือคุณกับเขาเข้ากันได้อะแต่ในทางกลับกันเขาไม่ได้มีคุณกุมคนเดียวนะคะ Engagement เขาเป็นคนที่มีภาระ มีพันธะ หรือคุณกุมเป็นคนที่มีภาระ มีพันธะและมีคนเข้ามานะคะ You deserve love จักรวาลบอกว่าคุณคู่ควรกับความรักดีๆ เพราะฉะนั้นถ้าอะไรก็ตามที่เข้ามาเนี่ย แล้วไม่ใช่เวลาที่ใช่นะคะ ก็น่าจะพิจารณาว่าควรไปต่อหรือไม่นะคะ คุณกุมนะและชาวส่อง อยากรู้ว่าเขาจะกลับมาไหม หรือคุณกับเขาจากนี้ไปจะเป็นยังไง เขามีเจตนาอะไรในด้าน dark ใน dark กับคุณกุมกันแน่นะ แม่มดบอกพลังงานทั้งหมดเนี่ยจากรูปเท่านั้นนะคะ คุณกุมออลองเข้าไปอ่านรีวิวแม่มดในเพจแม่มดซาร่าดูสักห้ารีวิวจากหลายร้อยรีวิว คุณจะอยากปรึกษาแม่มดซาร่าโดยที่คุณไม่ต้องเล่าอะไรให้แม่มดฟังเลย แม่มดจะเป็นคนบอกพลังงานทั้งหมดให้คุณกุมเองนะคะ เอาล่ะ แม่มดจะถามครูบาอาจารย์ด้วยไพ่สำรับนี้ ซึ่งทำให้แม่ได้รีวิวหลายร้อยรีวิวเลยนะคะสำรับนี้สามารถเปิดพลังงานด้าน dark ใน dark ได้ขมังเวทมากๆนะ ครูบาอาจารย์บอกว่าอะไร มีการมาของใครบางคนจริงๆนะคะ หรือมันมีเหตุให้ได้ต้องเจอกัน เช่นเรื่องงานเรื่องการเรียน แล้วมีโอกาสได้คุยกันทำให้คุณกุมเนี่ยกลับมาหวั่นไหวอีกครั้งนะคะ นี่เป็นพลังงานของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงหลุมครึ่งหลังของสิงหานะ ยังไงก็ขอให้คุณมี่แคล้วคลาดจากโควิด สิบเก้า นะ See you อ้าวแม่มดยังไม่ได้ดูให้ชาวกุมที่มีความโสดอยู่ตายละแม่ลืม เอาล่ะ ไปต่อเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมนะที่โสดนะคะผู้ที่เกิด ยี่สิบ มกราถึง สิบแปด กุมภานะ เอาล่ะ ขอทราบพลังงานของชาวลัคนาราศีกุมที่โสดนะคะ แม่มดแบบว่าคลิปออกช้าเพราะว่าลูกค้าปรึกษาหลังไมค์เยอะมากนะ แล้วก็มันแยกร่างไม่ได้จริงๆ ก็ต้องขอโทษด้วยจะแบบโกโก้นิดนึงนะ เอาล่ะ Queen of Cups เป็นตัวแทนของคุณนะคะ คุณกุมค่อนข้างจะ sad เรื่อง relationship ไม่ได้ดั่งใจนะ ค่อนข้างจะไม่ได้ดั่งใจ ไม่ได้ดั่งใจไหมล่ะ สามดาบ Hurt เจ็บปวดนะ คนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุดนะคะ Temperance มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องความรักความสัมพันธ์ แสดงว่าคุณกุมกับเขาอ่ะ จะต้องหยุดคุย หรือห่างห่างกัน สองดาบ หรือไม่คุยนะคะ มีการตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อในคุณกุมที่โสด เจ็ดไม้เท้าไอ้เจ็ดดาบ มีใครบางคนไม่ได้ ซื่อสัตย์นะ มีการทำอะไรลับหลังชาวลัคนาราศีกุมนะคะ King of Pentacles พ่อตัวดีแม่ตัวดีของคุณ คุณได้เหมือนกันหนึ่งคู่ King of Pentacles นะคะ เฉลยพลังงานต่อนะ Judgment จะมีการกลับมาของคนที่มีพลังงานแบบนี้นะคะ ในช่วงหลุด อี พี นี้นะ อี พี เจ็ดสิบเก้า นี้นะคะ เจ็ดเหรียญคนเก่าๆ ขยายพลังงานต่อดีกว่า ถามจากจักรวาลให้นะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายาม และเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะคะ คุณมี่ พลังงานของคุณเป็นยังไง ถามจากจักรวาล tradition ต้องมีใครบางคนมีพันธะมีภาระอย่างที่บอกนะคะ ไม่ทางฝั่งคุณกุม ก็เป็นทางฝั่งของคนที่คุณ ดิวอยู่ด้วยในอดีตนะคะ ที่ผ่านมานะ temptation เขาไม่จริงใจอ่ะ สิ่งที่เขาพูดมันจะย้อนแย้งกับการกระทำเสมอนะคะ Princess of Staff ไม่ชัดเจนมามาไปไปนะคะ ถ้าในกรณีที่คุณกุมที่โสดคุยกับใครบางคนอยู่แล้วมีพลังงานอย่างนี้ ต้องระวังไว้นะคะ เอาล่ะ ขยายพลังงานให้ชาวกลุ่มที่โสดนะคะ ขอบคุณสำหรับ เก้าพันแปดร้อย คนที่ติดตามในเพจแม่มดซาร่า ขอบคุณ เก้าหมื่น subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่า แล้วก็ขอบคุณรีวิวดีๆใน อี พี เจ็ดสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆ เขียนให้แม่ดีมากๆหลังจากที่ปรึกษาหลังไมค์กับแม่มดไป Very soon อาจจะมีการกลับมาของคนเก่าๆเร็วๆนี้นะคะ กุมมี่ เช็คต่อ Retreat โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่คุณกับเขาเนี่ยเคยแต่งงานกันแล้ว เคยเป็นครอบครัวกันแล้ว อาจจะกลับมาขอโอกาสเพื่อที่จะได้ รักษาสถาบันครอบครัวไว้นะคะ Healing Family Issues พูดยังไม่ทันขาดคำเลย รักษาสถานะ ครอบครัวนะคะ เยียวยารักษาสถานะครอบครัวนะ Healing Family Issues นะจ๊ะ นี่คือพลังงานของชาวกุม แล้วก็ถ้าชาวกุมกับชาวสองอยากรู้พลังงานการกลับมาของเขา มีเจตนาอะไร เขาจะแห้งจะเคลียร์จะขาดกับอีกคนนึงไหมนะคะ ชาวสองก็เช่นเดียวกันนะ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปเท่านั้น แล้วคุณกุมไม่ต้องเล่าอะไรให้แม่ฟังเลย แม่จะเป็นคนที่บอกพลังงานด้านมืดให้กับคุณกุมเองนะคะ ลองอ่านรีวิวแม่มดSARAHสักห้ารีวิว คุณจะอยากคุยกับแม่มดSARAHนะคะ inbox มาในเพจแม่มดSARAHจองคิวมานะ หรือ ไอ ดี ไลน์ด้านบนนี้นะคะ แม่จะถามด้วยไพ่ครูแม่นะ ซึ่งสำหรับนี่แหละ ที่ทำให้แม่ ได้รีวิวขมังเวทนักแล หลายร้อยรีวิวเลยลองเข้าไปอ่านดูนะ สักห้ารีวิวก็พอนะคะครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอกชาวลัคนาราศีกุมที่โสด คุณกุมกุ้มใจกับการมาของคนคนนี้คุณกุมปวดใจอ่ะ เห็นเขาแล้วปวดใจ ได้ยินเสียงเขาแล้วกุ้มใจ กินไม่ได้นอนไม่หลับตับพิการอาหารไม่ย่อย ก็ไม่เป็นไรนะ ยังไงแม่มดก็ขอให้คุณกุมเนี่ยผ่านพ้นบททดสอบนี้ไปให้ได้นะคะ ก็คนที่ใช่ต้องมาในเวลาที่ใช่ คนที่ใช่จะไม่ต้องพยายามแล้วไม่ทำให้เราเหนื่อยนะ See you นะ ชาวกุม แคล้วคลาดจากโควิด สิบเก้า บ้าบรุย